بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามคาบเช้านะคะของนักเรียนชั้นป.4 ทุกๆคนเลย ตอนนี้ก็เป็นคาบแรกของวิชาภาษาไทยมาเรียนกับครูยาเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ครูจะให้นักเรียน ฝึกอ่านบทอาขยานนะคะ ฝึกอ่านและเขียน ตรงนี้เลย หน้านี้เลย บทอาขยานเรื่องนี้นักเรียนคงได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะคะ ครูจะให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ พยายามเขียนให้ถูกต้อง คัดให้ถูกต้อง ไม่เอาลายมือที่พวกเราเขียนอยู่ ทุกวันนะคะ ไม่เอานะ เอาลายมือที่เป็นการคัด การเขียนกับการคัดไม่เหมือนกันนะคะ การเขียนคือการเขียนทั่วๆไป แต่การคัดนี้มันต้องใช้ความอดทนความพยายามมากกว่านะ แล้วดูด้วยตัวอักษรไหน เขียนแบบไหน หัวกลมแบบไหนนะคะ พยายามดูข้อความของครูแล้วก็เขียนตามเขานะคะ พอพาน เขาต้องเขียนแบบไหน ผอผึ้งจะเขียนแบบไหน พยายามดูด้วยนะคะ ครูให้คะแนนทุกๆตัวอักษรของนักเรียนเลย ดังนั้นอันดับแรกนักเรียนไปเขียนลงในสมุดก่อน เมื่อเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้ หลังจากนั้น อัดคลิป การอ่าน ไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องแล้วก็อัดคลิปการอ่านเรื่องนี้ให้ครูด้วยนะ ทั้งหมด 10 คะแนนด้วยกันนะคะ ครูกำหนดส่ง ภายในวัน พฤหัสก็แล้วกันวันพฤหัสให้โอกาสนักเรียนถึง 3 วันเลยนะคะ อังคารพุธพฤหัส 3 วันเลยไปอ่านเรื่องนี้มาเองนะ ไม่เยอะนะคะ พฤหัสนี้เป็นวันสุดท้ายของการส่งนะคะ จะส่งมาช่วงเวลาไหนก็ได้ที่นักเรียนสะดวกนะคะ ครูพร้อมรับการตรวจเสมอ ดังนั้นเดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะ บทอาขยานเรื่องนี้มีชื่อว่า แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันนะคะ อันดับแรกที่นักเรียนจะต้องฝึกการอ่านนักเรียนต้องให้สลามก่อนเลย เริ่มแรกคืออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หนูชื่อเด็กหญิงเด็กหญิงอะไรก็ว่าไป ผมชื่อเด็กชาย เด็กชายอะไรก็ว่าไปนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ บอกว่า วันนี้หนูมาอ่านวิชาภาษาไทยป.4 เรื่อง แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นหนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย เป็นบทอาขยานที่นักเรียนได้ฟังมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ได้อ่านกันมาบ้างแล้ว สำหรับวันนี้ 10 คะแนนด้วยกันเลยกำหนดส่งภายในวันพฤหัสนะคะนักเรียน ใครที่ทำมาไม่เรียบร้อยครูขอตีกลับนะ เขียนมาแบบลายมือไม่โอเคครูก็ขอตีกลับนะคะ นักเรียนอย่าคิดว่าครูใจร้ายนะ อันนี้ตั้ง 10 คะแนนเลยนะคะ แล้วก็ให้เวลาเยอะด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูไปก่อนแล้วนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์